สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงนะคะว่าลัคนาราศีใดบ้างที่มีเกณฑ์รับทรัพย์รับโชคในวันที่ 1 มิถุนายน ปี 2565 ท่านใดที่ชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะก็สามารถฟังเป็นแนวทางได้เลยนะและก็เหมือนเช่นเคยค่ะเราจะไม่ได้มีการจัดอันดับว่าใครเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 หรืออันดับ 3 นะคะก็จะยกมาแล้วก็อธิบายกันให้ทราบแต่ละลัคนาราศีเลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 เมษายนจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมโดยประมาณค่ะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษว่าทำไมคุณถึงเข้าเกณฑ์เป็น1ใน6ลัคนาราศีที่มีโอกาสเฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชคในวันที่ 1 มิถุนายนนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคะดาวพระราหูนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณนะคะดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภและดาวพระราหูได้โคจรทับจุดเกิดทับลัคนาชาวเมษเลยนะคะได้ตำแหน่งเป็น เทวีโชคดาวโชคลาภเข้ามาทับเนื้อทับตัวแบบนี้และได้ตำแหน่งที่ดีด้วยคุณก็จะได้รับอิทธิพลดีๆในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของเงินก้อนในเรื่องของโอกาสการช่วยเหลือต่างๆอย่างแน่นอนค่ะดาวพระราหูนะคะความหมายของเขายังหมายถึงการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคความหมายของเขาหมายถึงสิ่งแปลกๆสิ่งลี้ลับประมาณนี้นะช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่ชื่นชอบในเรื่องของการมูการไหว้นะคะการขอพรต่างๆนานาสามารถทำได้เลยรวมถึงมีเกณฑ์ที่คุณนั้นจะได้โชคจากของแปลกๆได้โชคจากคนเพศหญิงได้โชคจากความเชื่อต่างๆนานานะคะที่บอกว่าได้โชคจากคนเพศหญิงเพราะตำแหน่งที่ดาวพระราหูโคจรมาทับตัวชาวลัคนาราศีเมษนั้นได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคเทวีหมายถึงเพศหญิงนั่นเองค่ะอาจจะเป็นโชคที่มาจากคุณแม่พี่สาวหัวหน้างานที่เป็นผู้หญิงหรือคนรอบข้างคนใกล้ตัวคุณที่เป็นผู้หญิงก็ได้เช่นเดียวกันนะคะไม่พอเท่านั้นดาวพระพุธนะคะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะของคุณก็โคจรมาทับลัคนาด้วยนะคะมาทับเนื้อทับตัว แล้วก็ทำมุมโยกกันกับดาวพระจันทร์ด้วยค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภมาจากญาติพี่น้อง เพื่อนฝูงนะคะ เพราะว่าสหัชชะหมายถึงบริบทรอบข้างตัวคุณ หมายถึง connection หมายถึงญาติหรือเพื่อนนั่นเองค่ะ และทำมุมโยกกันกับดาวจันทร์ สัญลักษณ์ของดาวจันทร์หมายถึงเพศหญิง อาจจะเป็นเพื่อนที่เป็นผู้หญิงก็ได้ ซึ่งจะสอดคล้องกับตำแหน่งของดาวพระราหูที่เป็นเทวีโชคด้วยนะคะคำว่ามีโชคเนี่ยต้องบอกว่าบางทีแล้วอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของตัวเลขที่เราจะนำไปเสี่ยงดวงนะ อาจจะหมายถึงการที่เขาเหล่านั้น connection เครือข่ายญาติพี่น้องของคุณ เข้ามาช่วยเหลือคุณในบางเรื่องก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ อีกประการหนึ่งที่ถือเป็นจุดที่สำคัญที่ชาวลัคนาราศีเมษได้เข้าเกณฑ์เป็น1ใน6ครั้งนี้ ก็เพราะดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน และเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณโคจรมาทับตัว คุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากคนรักตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคนรักคู่รักแบบนี้ก็ได้นะคะ ถือว่าเป็นมุมที่ดีนะ ส่วนดาวพระอาทิตย์ค่ะ ดาวเจ้าเรือนปุตตะก็โคจรเข้าเรือนการเงินของคุณ ปุตตะหมายถึงโชคลาภได้เช่นกันค่ะโคจรมาอยู่ในเรือนการเงินแบบนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รายได้พิเศษ ได้เงินแบบฟลุกๆนะคะ ได้เงินแบบ เขาเรียกว่าเป็นโชคลาภเล็กๆน้อยๆเป็นลาภปากลักษณะนี้นะ มีเกณฑ์มีโอกาสมากๆเลยทีเดียวสำหรับชาวเมษค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะ เราก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ